โอ้ยมาขายไก่หนาวที่ กรุงเทพหรือที่ไหนไม่หนาวนะครับแต่ที่นี่โคตรหนาวเลยโคตรหนาวเลย ขายไก่ยังต้องผิงไฟอ่ะขายไก่ยังต้องผิงไฟอ่ะ บอกตรงเลย แล้วที่นี่ขายไก่ผิงไฟนะใครไม่ผิงไฟนี่คือโอ้โหหนาวเลยล่ะ คนที่เขาขับรถไปไปมามานี่นะที่มันหนาวแหละที่นี่ ขณะนี้เวลาห้าโมงกว่าแล้ว โอ้หนาวทั้งวันเลยหนาวทั้งวันเลยไข่ไก่ก็หนาวต้องมาผิงไฟใครอยู่กรุงเทพใครอยู่ในตัวเมืองไม่หนาวเท่าที่นี่หรอกโอ้ที่นี่ขนาดว่าผมใส่เสื้อกันหนาวแบบนี้มาขายไก่เลยนะโอ้สุดยอดเอาจริง เนี่ย เนี่ยนะ ขายไก่ทอดนะ กินไก่ทอดเลยนะ ผมขายไก่ทอดผมกินไก่ทอดเอา มาขายไก่ทอดแล้วก็มันหนาวครับหนาว ทนไม่ไหวแล้วมาก่อไฟ นะครับ ไฟผิงดีกว่านะผิงไฟดีกว่าเพราะว่ามันจะได้หายหนาวบ้าง ไล่อากาศหนาวๆบ้าง ควันไฟนี่มันช่วยไล่อากาศหนาวๆได้ควันไฟนี่มันช่วยไล่อากาศหนาวๆได้ นะเออ ผมก็โชคดีหน่อยแล้วแหละ หายหนาวขึ้นนิดนึง ใครหนาวๆก็ไปหาฟืนมาก่อเอานะครับผมก็หนาวเหมือนกัน โอเค ครับเดี๋ยวเจอกัน ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับหน้าหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพด้วย ครับผมสวัสดีครับ